สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับนี่ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าเนี่ยคือเราจะใส่พริกป่นในข้าวหรือว่าเราจะมาใส่ในน้ำพริกเลยก็ได้นะคะ คือเราต้มแล้วเราใส่น้ำพริกทีหลังค่ะน้ำพริกปลาร้าอร่อยมากแม่บ้านมินต้มให้แล้วมันเป็นแบบว่าแม่บ้านมินซื้อสูตรมาใหม่แบบ อร่อยมากอะ กินแล้วนี่อันนี้คะน้าหมูกรอบพอดีมินไปกินซิตเลอร์มาแล้วไอ้ขาหมูเยอรมันนะคะมินเอามาทำ <laughs> คะน้าหมูกรอบแล้วก็ผักก็จะมีนี่เลยชะอมแล้วก็ลูกเนียงแล้วก็หน่อไม้แล้วดูหัวปีมินต้มแบบว่าขาวจั๊วะ <laughs> ต้มได้ขาวจั๊วะมาก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นแกงเปิดอีสานค่ะพี่แป๋วแกงพี่ส้มแกงมาให้ พี่ส้มแกงมาให้นะคะเป็นแบบเปิดแบบอีสานเลยค่ะ เข้มข้นมาก แล้วก็ ขยำข้าว มิ้นรู้แล้วว่าทำยังไงไม่ให้มือเหม็นใช่ไหมคะ มิ้นใช้น้ำยาล้างขวดนมค่ะ น้ำยาล้างขวดนมเด็กอะค่ะ เอามาล้างมือ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ลองดูนะคะเผื่อแบบว่า อันนี้เมื่อวานมิ้นลองทดสอบดู เพราะว่า เวลาเขาล้างขวดนมเด็กอะมันแบบมันช่วยเรื่อง กำจัดกลิ่นคาวใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกัน ลองดูแบบโอ้กลิ่นหายจริงๆด้วย บอกเลยว่าแซ่บอีหลี นี่มีดู ขาวจั๊ว อร่อยมาก คะน้าหมูกรอบมิ้นใส่กะเพราด้วย นี่เลย นี่ค่ะ อร่อยมาก มิ้นนะเวลาทำกับข้าวอ่ะอาหารแนวอีสานอะมิ้นเป็นคนที่ทำไม่อร่อยเลย แต่ถ้าคนอีสานทำอ่ะมิ้นชอบกินนะ แต่มิ้นทำเองอ่ะไม่ผ่าน ชะอมลวก ลวกกับต้มนี่มันแตกต่างกันยังไงตอนเนี้ย มีคนมาถามมิ้นว่าสรุปมันลวกหรือมันต้ม ในความคิดมิ้นนะถ้าต้มก็คือแบบเราต้มนานนิดนึงแต่ถ้าลวกคือแบบว่าเหมือนเราเอาชะอมใส่ลงไปในน้ำเดือดแล้วเอาขึ้นเลยอะไรเงี้ยสำหรับมิ้นนะอันนั้นคือลวกแต่มิ้นไม่ได้ทำแบบนั้นไงมิ้นไม่ได้ลวกมิ้นต้ม ชะอมลวกกินกับน้ำพริกปลาร้าคลุกข้าวมิ้นอร่อยมาก หัวปี ดำปีปี ข้างในขาวอยู่ ชะอมนี่มิ้นกินไปทั้งก้านเลยนะ มิ้นจะลืมคะน้าหมูกรอบมิ้นอีกละ อร่อยมาก แม่บ้านมิ้นเป็นลองโควิดหรือเปล่าไม่รู้ เขาเป็นโควิดเสร็จใช่ไหม เขาไม่ คือ เขายังไอแบบทั้งเดือนเลย2 เดือนเนี่ยก็คือไอติดต่อกันไม่หายสักที อร่อยมาก คะน้าหมูกรอบก็อร่อย แต่น้ำพริกอร่อยกว่า ทำไมเขาแกงอร่อยจัง ทำไมมิ้นแกงไม่อร่อยเลย ไปถึงแกงเปิดอีสาน นัวมาก ใส่เห็ดหูหนูด้วย ลูกเนี่ย กินแต่ของเหม็นๆ แต่มิ้นเป็นคนที่กินน้ำเยอะนะคะต่อวันมิ้นเป็นคนที่กินน้ำประมาณเกือบวัน5 ลิตรต่อวันอะขวดแบบนี้ค่ะ5 ขวดต่อวันมิ้นจีบน้ำทั้งเป็นคนที่กินน้ำทั้งวันนะคะ แต่เวลาไปข้างนอกไม่ค่อยนะไม่ค่อยกินกลัวปวดฉี่ หน่อไม้หวานอ่ะ โอ้เขาใส่บวบด้วย ใส่ชะอมด้วย เคี้ยวไปทั้งก้านนี่แหละ อันไหนแข็งนะก็รูดออก กินคู่กับลูกเนียง หัวปลีเนี่ย เอาไปทำห่อหมกแบบบ้านมีนะอร่อยมากห่อหมกหัวปลี ใครเคยกินห่อหมกแบบ ห่อหมกเจ๋บางแบบไม่ใส่แบบพวกหมูสามชั้นอะไรเงี้ย ใช้หัวปลีเนี่ย อยากกินหัวไชเท้าดองไม่ได้กินนานแล้ว เดี๋ยวต้องให้แม่บ้านดองให้แม่บ้านมิ้นดองอร่อย มิ้นนี่แบบว่า สู้ฝีมือแม่บ้านมิ้นยังไม่ได้ น้ำพริกปลาร้าอันนี้อร่อยมาก อยากกินชะอมอันเนี้ยชะอมหลายหนามอะไม่รู้จะหาได้ที่ไหน อยากกินมาก ต้นมันจะอวบๆกว่านี้ แต่เขาบอกรสชาติอะสู้แบบหนามไม่ได้นะคะไอ ชะอมแบบไร้หนามอะ เมื่อเช้าไปถามแม่ค้าแม่ค้าว่าอุ้ยอย่าไปกินเลยเขาบอกว่ากินแล้วจะปวดตัว <laughs> อยากลอง ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น แต่มิ้นเชื่อว่าผักทุกอย่างมีโทษแล้วก็มีประโยชน์นะ อย่างลูกเนียงเนี่ยเขาลองไปดูประโยชน์เขาก็มีประโยชน์ของเขาโทษก็มีเหมือนกันมินรู้ คนเขาเห็นว่ามินกินลูกเนียงเยอะคนก็แชร์มาให้มินโอ้เต็มเลย มินก็บอกมินรู้แล้ว ใน TikTok อ่ะคือเขาโพสต์กันเรื่องลูกเนียงอ่ะลองไปอ่านคอมเมนต์ดิไม่มีใครกลัวสักคนในข่าวเขาก็บอกอยู่ว่า5 ปีเจอ1 คนอะไรเงี้ยคงไม่ใช่มินแน่นอน <laughs> เพราะมินตรวจสุขภาพทุกปี มิ้นกินเยอะถือว่าไม่เยอะเลยนะ คนใต้เขากินเยอะกว่านี้แล้วก็คนแถวบ้านมิ้นกินเยอะกว่านี้อันนี้นี่คือแบบกินแค่เวลาถ่ายคลิปเฉยๆ กินแค่เวลาถ่ายคลิปเวลาอื่นมิ้นไม่ได้กิน กินแค่เวลาถ่ายคลิปแล้วก็ ถ่ายคลิปมิ้นก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันนะ 2-3 วันครั้ง ช่วงเนี้ยเจอบ่อยอยู่แล้วเพราะว่ามิ้นซื้อมา3 โล เอาไปดองครึ่งเอาไปดองประมาณโลนึง แล้วก็มันอยู่กับเปลือกในตู้เย็นอะมิ้นซื้อมา2 อาทิตย์แล้วยังไม่เป็นไรเลย เอาข้าวหมด <laughs> ข้าวหมดแบบไม่รู้ตัว เวลาเรากินอะไรอร่อยนะคะ มันก็จะอร่อยแบบมันก็จะข้าวหมดแบบไม่รู้ตัวจริงๆนะ มันกินแล้วมันอร่อยอะ่ะ ก็กินได้เรื่อยๆ บางคนบอกว่ากินเยอะขนาดนี้ทำไมไม่อ้วน ลองกินผักให้เยอะกว่าข้าว <laughs> ลองกินผักให้เยอะกว่าข้าว ลองลดไขมันดู ไม่ต้องกินขนม ไม่ต้องกินอะไรเหมือนมินอะ คนอื่นนี่เขากินข้าวนี่บางทีเขาต้องมีขนมหวานตบท้ายอะไรเงี้ยของมินนี่ไม่เคยมีนะ อิ่มคืออิ่ม ไม่มีอะไรต่อ อาหารที่มินกินอะไขมันไม่ค่อยมี มีแต่แป้ง ไขมันไม่มีนะแป้งเยอะมากกินข้าว ชอบแกงหน่อไม้มาก ที่พี่ส้มแกงให้เนี่ย เห็ดหูหนู กินอันนี้ให้หมด คนบ้าอะไรกินชะอมเล่น ลูกอย่างนี้วันนี้มันกินไปลูกครึ่ง เอามาโชว์ไว้เป็นขวัญตา บางคนบอกว่า มาดูคลิปมินเพราะว่ามินกินลูกเนียงใช่ไหมเดี๋ยวจะกินให้ดูคลิปละลูก <laughs> จะได้ดูมินทุกคลิป ดีไหม อิ่มแล้วกินน้ำได้ ถ้ามินกินน้ำระหว่างกินข้าวนะ ตายสถานเดียว ลุกไม่ขึ้น อันนี้ก็อร่อยมาก อันนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะกินอันนี้แหละ กินเมนูนี้ ช่วงนี้ก็จะเห็นมิ้นลงคลิปบ่อยหน่อยนะ เพราะว่า เด็กๆไปโรงเรียน เดี๋ยวจะทำแบรนด์น้ำพริกปลาร้าพริกป่นอันเนี้ย เดี๋ยวจะดูว่าขายดีหรือขายไม่ดี เห็นคนเรียกร้องให้มิ้นขายเหลือเกิน เดี๋ยวมิ้นจะลองทำนะ ตอนนี้ก็กำลังสั่งขวดแล้วก็สั่งโลโก้อยู่ ลองดู บ้านมิ้นเหม็นแน่เลย ตอนแรกอะมิ้นจะจ้างโรงงานทำ โรงงานเขาให้ใช้ปลาร้าของเขา แล้วให้เราอะบอกสูตรว่าใส่อะไรบ้าง แล้วเขาจะต้องใช้ปลาร้าของเขาวัตถุดิบของเขา ซึ่งมันไม่โอเค มันไม่อร่อยอยู่แล้ว เพราะเราต้องการใช้ปลาขะแยงอะค่ะ เป็นปลาขะแยงเท่านั้นมันถึงจะอร่อย มันก็ต้มเองก็ได้ปะ อาจจะแบบว่า ต้มเยอะคงไม่ไหวหรอก มิ้นก็สั่งขวดไป 1,000 ขวดก่อน ขวดเปล่าอะค่ะ ลองดู แล้วมิ้นก็ไม่ค่อยเก่งขายของออนไลน์ด้วย ไม่รู้จะรอดไหม มิ้นเป็นคนที่ขายของออนไลน์ไม่ค่อยเป็นนะ รวนไปหมดเวลาเรื่องการสรุปยอดอะไรต่างๆ เพราะว่ามิ้นเคยขายพริกทอดกรอบค่ะ เพราะว่ามิ้นชอบกิน เคยชอบกินก็เลยแบบว่า ชอบกินก็เลยแบบว่าลองขายดูแบบว่าแบ่งมาขายอะไรเงี้ย โอ้ มิ้นรู้สึกมิ้นปวดหัวมากเลยตอนนั้น <laughs> เพราะว่ามิ้นทำธุรกิจส่วนตัวของมิ้นอยู่ด้วยไง พอมิ้นไปทำออนไลน์ทีนี้หัวหมุนเลยมิ้น แต่ก็ต้องลองดูเนาะ คนอยากกินเยอะมากเลยนะ เขาทักหามิ้นอะว่าอยากกินน้ำพริกปลาร้าแบบเนี้ย มิ้นจะกินให้หมดเลย แกงหน่อไม้ คนผู้หญิงบ้าอะไรกินเยอะมากอะ <laughs> แกงหน่อไม้เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ ถ้วยเบ้อเร่อเลย ก็มันอร่อยอะ เกลี้ยงกะละมังทุกรอบค่ะ <laughs> โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ติดตามมิ้นทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ